ท่านประโยคคาวจอนทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็จะขอปรารบเพื่ออสุภกรรมฐานสิบอย่างสำหรับอสุภกรรมฐานสิบอย่างนี้เป็นกรรมฐานแก้ราคาจริตหรือว่าจิตที่รักสวยรักงามเมื่อแก้แล้วก็ทำลายไปเสียเลย หมายถึงว่าราคามีสภาพเหมือนเสือเสือที่กำลังจะกัดเราอยู่เมื่อเราผลักเสือไว้ได้จับเสือมัดได้แล้วก็จงฆ่าด้วยอำนาจวิปสันน <c oughs> สนาญาณเรหรับอสุปกรรมฐานสิอย่างนี้มีความมุ่งหมายอย่างเดียวกันคือแก้ราคาจริตเหมือนกันหมดก่อนที่ผมจะแนะนำตามแบบแผน ก็จะขอนำเอาแบบแผนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนมาแนะนำท่านซีก่อนให้ถือปฏิบัติตามนั้นเพื่อการปฏิบัตินี้เราต้องปฏิบัติตามแนวที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนมาไม่ใช่ว่าจะไปเลือกปฏิบัติตามชอบใจ การเลือกปฏิบัติตามชอบใจก็ทำได้แต่ก็สงสัยว่ามักคลที่จะพึงได้เนี่ยจะได้สงความปรารถนาหรือไม่อันนี้เป็นเรื่องที่เราไม่แน่ใจกันนัก <c oughs> นสำหรับในแนวทางที่พระพุทธเจ้าทรงสอนผมก็จะนำอประสูตรตอนหนึ่งที่มีเรื่องเกี่ยวกับ อาสุภกรรมฐานและก็พระได้สำเร็จอรหัตผลความมีว่าเมองค์สมเด็จประทศผลเบรมาศาส,สดาสัมมาสัพุทธเจ้าทรงสมเด็จประทับอยู่ในพระเชตวันมหาวิหารขอโทษน่าเจกลูกจะเป็นพระเวรุวันหรือว่าพระเชตวันอันนี้จําไม่ได้แน่นักเพราะว่าเวลาพูดนี่ไม,ม่ไดน้นำพระสูตรมากลางพูด เป็นอันว่าที่ไหนก็ตามตอนนั้นองค์สมเด็จพระวิชิตมานได้ทรงรับท่านชายท่านหนึ่งบวชไว้ในพระพุทธศาสนาเป็นพระใหม่ <c oughs> สำหรับระาวคนนี้เป็นพระหนุ่มยังมีจิตใจชุ่มไปด้วยกิเลส ในขณะที่องค์สมเด็จพระบรมโลกเกเชษทรงประทับอยู่เธอก็ต้องปฏิบัติและฟังธรรมขององค์สมเด็จพระบรม,มครูแต่กวารการฟังธรรมของพระองค์นี้ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรเป็นผลนี่ฟังให้ดีนะแม้แต่ท่านที่อยู่กับพระพุทธเจ้าเอง ที่ฟังคําสั่งสอนไม่มีผลก็ยังมีเป็นอันว่าจิตใจของเธอนี้ยังชุ่มไปได้วยกิเลสยังมีกิเลสสมบูรณ์วันหนึ่งไปบินธร,รบาตเห็นนางสิดิมามีคนใช้ประคับประของเห็นนางสิฎิมาคนนี้ในตอนนั้นท่านกล่าวว่าเป็นหญิงโสเพณี สโสเพณีนี่เขาแปลว่าหญิงงามเมืองคือทําบ้านเมืองให้งดงามเพราะอะไรเพราะว่าคนมันไม่จุนจ้านไปเ้ยนนิยมำนายของราคากิเลสถ้าใครก็มีราคะก็ไปปล่อยกิเลสหญิงงามงามเมือง <c oughs> บ้านเมืองก็ม่งมันก็อยู่เป็นปกติสุขไม่ต้องมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับการ ทำลายแล้วก็ฆ่าไมายความข่มขืนแล้วก็ฆ่าอย่างสมัยนี้ <c oughs> ความจริงสมัยนี้ผู้หญิงงามเมืองก็มีมากแต่ว่าตามกฎหมายเขาบอกว่าไม่มีในเมื่อตามกฎหมายบอกว่าไม่มีการตั้งกันก็การมีขึ้นในสถานที่ใดก็ต้องหลบหลบีกลบางทีก็ไม่ต้องหลบมากแต่ว่าลำบากในการที่จะเปิดเผย ความคลี่คลายเดิมในกำลังของกิเลสส่วนนี้มันก็เป็นไปได้ยากเพราะไม่ใช่สาธารณะเพราะให้เป็นสาธารณะราคามันไม่แพง <c oughs> ในเมื่อราคาไม่แพงคนที่มีเงินน้อยก็ปลอดพอผ่อนคลายอารมณ์ได้ในเมื่อเขาต้องลีลีแล้วรับกันแบบนี้ราคามันก็แพงในคนที่มีสตางค์น้อยไม่มีการผ่อนคลายอารมณ์ ก็ต้องใช้วิธีการข่มขืนแล้วก็ฆ่าแล้วว่าข่มขืนเฉยๆแต่ไม่ฆ่าไอเรื่องโลกีวิสัยอย่างนี้จึงมีในหน้ากระดาษหนังสือพิมพ์เสมอถ้ามีโสเพณีเสียจนดื่นการคลายลมไม่ง่ายการฆ่าข่มขืนก็จริงจะไม่มีได้น้อยก็เกือบจะไม่มีเลย <c oughs> เย็ยนว่าเวลานี้มีดื่นสมัยก่อนในหาได้ยากเพราะความลําบากในการใคลายอารมณ์ไม่มีเว็นอนุว่านางสิฎิมานีก็เป็นหญิงโสเภณีชั้นสูงถ้ามีไว้สำหรับสำหรับรับแขกเมืองเมื่อแขกเมืองมาในเมืองก็เชิญให้นางสิฎิมามา,มาเป็นผู้รับแขกตามที่แขกต้องการ การรับแขกคืนหนึ่งในสมัยนั้นหรืวอวาระหนึ่งต้องใช้ถึงหนึ่งพันกหาปณะนะคือสี่พันบาทเงินสมัยนั้นกะหาปณะ,ะหนึ่งคือหนึ่งตำลึงสมัยก่อนโน้นทหารประจำการของเรามีเงินเดือนเดือนละสี่บาทเท่ากับหนึ่งตำลึงค่าของเงินสูง แต่ว่าค่าตัวคนานางสิริมานิวาระลัดหนึ่งพันตำลึงก็รู้สึกว่าราคาของแกดีก็ก็มีฐานะดีมีคนใช้รูปร่างหน้าตาสวยมากที่มีนามสิริมากก็เพราะว่าเป็นคนสวยมากรูปร่างหน้าตาของเธอจับใจจริงๆสมกับเป็นยอดหญิงที่มีนามว่าหญิงงามเมือง ในหญิงที่ทำพระนครให้งามมาวันหนึ่งพี่สูนุ่มองนี้เธอไปบิณฑบาตบังเอิญนางสิฎิมาใส่บาทเธอก็ไปรับบ่ายของนางสิฎิมาเห็นภาพข้งนางสิฎิมาแล้วก็มีความจับใจเกิดความรักในนางสิฎิมาขึ้นมาอย่างหนัก เมื่อความรักเข้ามาผูกพันจิตใจที่กินข้าวกินปลามันก็ไม่มีเธอกลับมาถึงกุฏิของเธอแล้วเธอก็วางบาทไม่กินข้าวนอนป่วยป่วยเป็นโรคอยากมีเมียโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งก็อยากได้นางสิริมาไว้เป็นพัญญา ในสมัยพระพุทธเจ้าอาการอย่างนี้ก็มีเหมือนกันจึงทั้งข้าวในบาดบูดบูดแล้วก็แห้งไปนอนมาอยู่หลายวันแต่ความจริงวันที่เธอไปรับบาดในวันนั้นขอพระภยัยพลาดไปเสียแล้วเวลานี้ท่านเป็นพระรหนานไปแล้วต้องขอประทานอภัยท่านใช้คำว่าเธอไม่ถูกเวลานั้นท่าน ที่ท่านไปรับบาดนางสิริมาก็เริ่มป่วยแล้วแต่ว่าป่วยยังไม่มากท่านเกิดมีความรักในนางสิิมาขึ้นมาความจริงนางสิริมานี่ทราบว่าดูเหมือนว่าจะเป็นปะโสดาบันถ้าจะถามว่านางสิงโสเพณีเป็นปะโสดาบันได้ไหมผมก็ตอบว่าได้เพราะว่าถ้าเขาเป็นโสเพณีจริงๆ สินห้าเขาไม่ขาดแต่สินห้าไม่ขาดก็เป็นปะโสดาบันได้เธอก็มีความเคารพในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์เรื่องอาชีพก็เป็นในชีพเรื่องความเคารพในพุทธศาสนาก็เคารพมีสินห้าบริสุทธิ์เพียงเท่านี้ทำไมจะเป็นปะโสดาบันไม่ได้ เธอนอนยังข้าวแห้งในบาดองค์สมเด็จพระบรมโลก,กนะนาเทศเธอก็ไปไม่ไปฟังพระพุทธเจ้าก็ทรงทราบก็ไม่ทรงตรัสถามถึงพิสูรูปนั้นปล่อยไปตามอธิยาัยต่อมาไม่ช้าไม่นานไม่กี่วันนางสิริมาก็ตายาพระเจ้าพิมีสารยูงในกราบทูลองค์สมเด็จไรจอมไตรว่าเวลานี้นางสิริมาตายเสร็จแล้ว สมเด็จพระบัณฑิตแก้วมีความประสงค์อะไรบ้างพระว่านางสิริมาเป็นน้องสาวของหมออาชีวโกมาราพัดเป็นแพทย์ประจำพระองค์พระพุทธเจ้ <c oughs> าจึงได้มีพระโพธิีิกาตัดว่ามหาราชะขอถวายพระพรพระมหาวพิธพระราชาสมภารขอให้เก็บศพคนนางสิริมาไว้ก่อน จนกว่าจะทาตถาคตจะสั่งพระเจ้าพิมีสายก็ปฏิบัติตามนั้นจนทั้งล่วงมาเวลาสามวันผ่านไปศพของนางสิริมาขึ้นอืดน้นำเหลืองไหลตาปลิ้นโอ้ลิ้นออกเป็นอันว่าน่าเกลียดหน้ากลัวพระเจ้าพิมีสายก็กรับททนให้ทรงทราบ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเึงญสั่งพระอนทนให้ประกาศกรรดาสงทั้งหลายว่าวันนี้เราจะไปเยี่ยมนางศิริมาพระพิสุทั้งหลายองค์ใดจะไปด้วยก็ได้แต่ความจริงเมื่องค์สมเด็จพระจอมไตรไปทําไหนพระทาหลายก็ตามไปหมดเมื่อข่าวว่าองค์สมเด็จพระบรมสุคตจะไปเยี่ยมนางศิริมาถ้าไม่ได้บอกว่าเยี่ยมศพ ท่านบอกว่าเยี่ยมนาาสิริมาพระองค์ที่นึกรักนางสิดิมาอยากจะได้ก็ดีใจเลิกหายป่วยมีกำลังใจลุกขึ้นล้างบาตเช็ดบาตดีแต่งตัวเรียบร้อยมีกำลังวางชาดีก็ติดตามองค์สมเด็จพระจอมไตรไปสู่ที่พระลานหลวง สมเด็จพระพูทธมีพระพายเจ้าให้นำศพนางสิริมามาที่พระลานหลวงแล้วเป่าประกาศให้บรรดาประชาชนมารวมกันพระเจ้าพิมีสัยก็ทำตามนั้นองค์สมเด็จพระทรงทันยังทรงให้บรรดาพิสุทธิ์ทั้งหลายดูศพคนนาสิริมาว่านางสิริมาเดิมเป็นสาวสวยคนสวยมาก แต่เวลานี้ภาพเป็นความสวยสดงดงามมันหมดไปเสียแล้วนางแก้วสมัยก่อนกลายเป็นนางเน่าไปแล้วองสมเด็จพระบัีฑิแก้วให้ไม่ให้พระสงฆ์ดูพระนั่นก็ดูด้วยดูแล้วก็หนักใจคิดว่าไม่กี่วันนี้นางสิริมาสวยจับใจเหลือเกินแต่เวลานี้นางสิริมาเป็นซากศพ ร่างกายของคนนี้มีสภาพไม่เที่ยงมันสกปรกแบบนี้อยู่ๆดีๆก็แถมมาตายตายแล้วก็ดูอะไรไม่ได้ใกล้เข้าใกล้ก็ไม่อยากจะเข้าเพราะมันเหม็น <c oughs> <c oughs> หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงประกาศให้พระเจ้าพิมีสารประกาศว่าใครมีความต้องการศพของนางสิริมาบ้าง ถ้าต้องการศพให้นำเงินมาหนึ่งพันกหาวันะตามราคาที่นาสิริมารับแขกหนึ่งครั้งแต่ว่าคราวนี้มอบให้เลยประชาชนทั้งหลายเงียบกริบไม่มีใครต้องการศพนาสิริมาต่อมาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้พระเจ้าพิมพีสารประกาศใหม่ว่าเวลานี้ ระเบีกาศต้องการให้คนจ่ายเงินหนึ่งพันเพื่อค่าศพไม่มีใครต้องการจะไปเป็นสมบัติแต่ว่าองค์สมเด็จพระสุนทรสวัสดิ์ประกาศว่าคอยให้ฟรีใครต้องการศพนี้ให้ฟรีเอาไปเป็นทรัพย์สมบัติของตนบรรดาประชาชนก็เงียบกริบอีกไม่มีใครปรารถนาสำหรับพระองค์นั้นก็สายหน้า ให้ฟรีก็ไม่เอาแล้วนางแก้วกลายเป็นนางเน่าอย่างนี้ไม่เป็นเรื่องไม่เอาตอนนั้นไปองค์สมดเด็จไปจอมไตรเจี๊นี้ให้พระเจ้าพิมพิสารประกาศไปว่าถ้าใครต้องงานต้องการนางพิณนางสีมาให้ฟรีไม่กี่คนแล้วนี่ยังให้ฟรีก็ไม่มีคนไม่มีคนต้องการที่แรกไทยต้องการเอาหนึ่งพันไม่มีคนเอา ที่สองต้องการให้ฟรีไม่เอาที่สามคราวนี้ว่าใครต้องการศพคนานางสิริมาไปครอบครองเป็นคู่ครองจะแถมเงินให้หนึ่งพันก็หาปัะหาคนทั้งไหลก็นิ่งสายหน้าสายใจพร <c oughs> ะองค์นั้นก็ไม่คิดว่าไม่ไหวแถมเงินหนึ่งพันก็เอาไม่ได้แล้ว นางแก้วนายองน่ากลายเป็นนางเนา่าเหม็นเลอะเทอะแบบนี้เหม็นฟุ้งเข้าใกล้ก็ไม่ไว้เวลาจะยืนก็ต้องยืนเหนือลมอันนี้ไม่เปลี่ยนเรื่องไม่เอาหลังจากนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงธรรมชาปนากิจแล้วก็นำพระทั้งหมดกลับพระวิหาร สำหรับพระองค์นั้นมานั่งพิจารณาศกข้นาส,นาสิริมาเอาขอโทษนะเวลานั้นนั่นเองก่อนที่เขาจยาเผาศพองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็แสดงรัธรรมเทสนาโปรดแบบย่อๆว่าพิฆเวดูก่อนพิสุทั้งหลายนาสิริมานี่มาเดิมทีเป็นอยิงที่มีความรูมีรูปสวยสดงดงาม เป็นที่ต้องการของคนทุกคนใครมีความประสงค์จะร่วมรักกับนางพินางศิริมาเพียงครั้งเดียวก็ต้องจ่ายเงินพันกหาปณะนะ <c oughs> แต่ถ้าว่าเวลานี้นางศิริมาประศจากชีวิตการที่กยับขยื่ยนกายสันิดนางศิริมาก็ททำไม่ได้ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าจิตออกจากร่างกายไปแล้ว ธาตุทั้งสี่มีความไม่สามารถขี่กันเมื่อธาตุลมหมดไปธาตุไฟก็ดับไปด้วยเพราะลมเป็นเครื่องปลนปลือให้ไฟส่งตัวเมื่อธาตุไฟดับไปธาตุน้ำกับธาตุดินเหลืออยู่ดินไม่มีไฟประคับประคองก็ถูกธาตุน้ำทำลายไหลเฟออกมาในร่างกายขขานางสิริมาที่มีน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองไหล นอมาอย่างนี้แต่ความจริงสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่ได้มาจากที่อื่นมีอยู่แล้วในร่างกายของนางสิริมาและก็ในร่างกายของคนทุกคนในยามปกติที่มีชีวิตอยู่แต่ว่าขณะนั้นท่าเตีงสี่มีความสามัคคีกันมีกำลังสม่ำเสมอกันมีจิตเป็นเครื่องบังคับ จึงระง,งับไม่ของสุกรกที่มีอยู่ในร่างกายนี้ทั้งหมดหลังไหลหลังไหลออกมาเพราะร่างกายมีเนื้อแล้วก็มีหนังกําพร้าหุ้มหออ่อเ็าไว้ปกปิดความสุกภกภายในแต่เมื่อจิตใจไม่มีโอกาสจะครองกายธาตุลมหมดไปธาตุไฟหมดไปร่างกายก็เละสิ่งทั้งหลายภายในก็ปรากฏหลังไหลออกมาอย่างนี้ เป็นอนุาองค์สมเด็จพระจินสีทรงชี้แจงให้บรรดาพิสุทั้งหลายและบรรดาประชาชนทั้งหลายมีความเข้าใจชัดว่าร่างกายของคนสัตว์มีสภาพสุกรกที่เราประครับประคองกันเพราะความเข้าใจผิดคิดว่าสวยคิดว่างามคิดว่าดีแต่ส่วนที่เห็นว่าดีจริงๆนะั้นมันเป็นที่ผิวหนังหน่อยเดียว ติดในผิวรักในผิวไม่ได้ติดในเนื้อรักในเนื้อไม่ใช่ติดใจในอวัยวะภายในคือมีตับไตไส้ปอดอาหาันใหม่าหานเก่าน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองอุจจาระปัสสาวะไม่ได้ติดใจในนั้นเพราะมองไม่เห็นเพราะความโง่เป็นเครื่องปกปิดใจ,จตามพระบาลีที่กล่าวว่าพราะอวิชชาอาวิชชาไว้ตัวโง่ วปบอกวิชัยก็ยุ่งได้ทะเลาะกันลงก็บอกว่าตัวโง่ซะดีกว่าเพราะตัวโง่มันปิดปายใจเนียยมันปิดบังใจจึงมองไม่เห็นเวลานี้เราเห็นแล้วทุกอย่างขอพิสุรณาหลายจงพิจารณาถึงความจริงอย่ายึดถือร่างกายว่าเป็นของสะอาดอย่ายึดถือร่างกายว่าเป็นของสวยสดมีงามอย่ายึดถือร่างกายว่าเป็นของดี ความจริงมันเร็วอย่างนี้เมื่อองค์สมเด็จพระชินสีบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงธรรมจบก็กปรายกฏว่าบรรดาประชาชนและพระพสนมากได้ม่รลุอรหัตผล <c oughs> เป็นอันว่าพระองค์นั้นก็ได้สําเร็จอรหัตผลไปด้วยนี่เป็นอันว่าศพของนางสิริม,มาช่วยเป็นครูสอนพระองค์นั้น ที่แรกเธอก็เป็นครูช่วยสอนว่าเธอมีความสวยสดงดงามในร่างกายพระถ้ามีความติดใจในรูปของเธอก็ติดใจได้ทั้งท่านที่เธอเป็นหญิงโสเพณีพระองค์นี้ก็ยอมตายเพราะขณะใดที่ไม่เห็นหน้านางนางพิสิริม,มาก็ไม่ยอมกินข้าว แต่เมื่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแนะนําหน่อยเดียวเทอก็เลยสําเร็จอนาตตผลนี่แหละบรรดาพระโยคาวจรทั้งหลายแต่หากว่าท่านทั้งหลายจะเจริญอสุภกรรมฐานก็ยึดแนวทางที่องค์สมเด็จพระพิชิตามารทรงแนะนําพระบรรดาประชาชนสมัยนั้น จงนึกถึงเรื่องนางสิดีมาเป็นสำคัญแล้วก็จงดูบุคคลทางหลายที่ท่านเคยเห็นว่าสวยแเวลาที่เขาตายมีสภาพเป็นยังไงตั้งใจคิดหาตามความเป็นจริงแล้วว่าดูสภาพชายหญิงที่เราเขามีความสวยสดงดงามแล้วก็พิจารณาอาสุปรกรรมฐาน คือว่าคนที่ตายไปแล้ววันหนึ่งสองหนึ่งสองวันสาวันสี่วันห้าวันก็ตามไปดูสภาพความเป็นจริงว่าสภาพของทราบศพอย่างนี้มันมีส่วนไหนบ้างเวลาที่เขาเน่าแล้วเรามีความต้องการแล้วก็จงอย่าลืมคำแนะนำขององค์สมเด็จพระวิชิตธมาน ว่าสิ่งสุกบระอกทั้งหมดที่ปรากฏว่าที่มีอยู่ในตัวนี้ไม่ได้มาที่หลังคือไม่นด้มาที่หลังจากสิ้นลมปราณแล้วทุกอย่างที่มันหลั่งไหลลงออกลงมาในขณะที่ตายไปแล้วนะั่ะความจริงของทั้งหมดเนี่ยตามนองค์สมเด็จพระบรมสุคตท,ทรงตรัสว่ามันมีอยู่แล้วแต่มันไม่แสดงออกมา เราก็จงใช้ปัญญาว่าที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสวันนี้เป็นความจริงหรือไม่จริงเพียงใดถ้าเป็นความจริงความจริงมันก็ต้องจริงไม่ใช่ท่าถ้าว่าจิตใจของท่านเห็นชายหรือหญิงยังมีความผูกพันในผิวภายนอก,กว่างาม ก็จงเป็นนามตัวเองได้ว่านี่เราเลวกว่าสัตว์ดิรชนันเพราะอะไรเพราะเราเป็นคนฟังคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระทศพลตามความเป็นจริงแล้วยังมองไม่เห็นภาพของคนตายนี่เราเห็นเป็นปกติแต่ความจริงยังไม่ตายสิ้นนองเปลานจะตายจากความเป็นหนุ่มเป็นสาวเราก็ไม่ต้องการแล้ว ถ้าสมมติว่าเวลานี้คุณกัญญาเทียนสว่างนางสาวไทยคนแรกของประเทศไทยที่เขาประกวดกันถ้าจำไม่ผิดก็อาจจะเป็นพศ2476เป็นนางงามคนแรกของประเทศไทยอายุของเธอในเวลานั้นก็แก่กว่าผมมาก อาจจะแก่กว่าผมถูกปีสองปีก็ได้หรือว่าไม่แก่ก็ไม่ทราบถ้าไม่แก่ก็ไล่ๆกันถ้าเธออยู่ถึงเวลานี้นั้นอยากจะทราบว่าใครมีความต้องการเธอบ้างนี่เป็นอันว่าชีวิตยังไม่ตายแต่ความสาวมันตายไปถ้าเราจะไปต้องการลูกสาวของเธอก็คงจะไม่ไหวอายุหกสิบเศษ แม่ายุหกสิบเศษลูกอย่างเลาเลวก็ปาเข้าไปสี่สิบเศษเห็นจะต้องเดินต้มเตียมต้มเตียมคลานหนีแล้วนัวกองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงชี้แจงไว้แบบนั้นแล้วก็พิจารณาหาความจริงความจริงมันเห็นได้ง่ายที่เราเห็นไม่ได้ก็เพราะสายความโง่ไปสําคัญผมไม่อยากจะพูดว่าโง่นะครับผมอยากจะพูดว่าบา ไอ้คนโง่นมันพอสอนได้แต่คนบ้าน,นี่สอนไม่ได้อยากจะถามว่าบ้าอะไรว่าบ้าหลงบ้ารักบ้าโูคบ้าผิวพัุ์ไม่ใช่บ้าความจริงไอ้บ้าผิวพันุ์นี่มันเลวแต่คนบ้าจริงนี่ดีเป็นอรหันต์ได้ไง่ายเปราน,นั้นว่าขอมันดาธนหลายถือพื้นฐานในการเจริญอสุภกรรมฐาน ตามในที่องค์สมเด็จพระจอมไตรปรมศาสดาสมมาสัมพุทธเจ้าตรดสไว้แล้วยึดคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระบาททิพแก้วพิจารณาตัวเราเองด้วยพิจารณาร่างกายของบุคคลอื่นด้วย่วยช่วยกันนึกเข้ามาประครับประคองใจในไม่ชาท่านทั้งหลาย ก็มีหวังว่าจิตใจของท่านจะคลายจากอำนาจของราคะกิเลสในที่สุดก็จะตัดกิเลสเป็นสมุเทเฉตปหาหานเหมือนกับพระผู้เป็นพลานล่าสตรีองนั้นแต่ความจริงเธอไม่ได้ล่าด้ดยกามารมเข้าไปร่วมรักล่าความรักล่าไปล่ามาเยื่อที่ตัวล่าตาย เมื่อเน่าเข้ามาแล้วความต้องการในใจก็เกิดว่าไม่มีนี่ตรงนี้ละบรรดาท่านพโยคาวจรทั้งหลายที่เราศึกษากันเราก็ต้องใช้ปัญญาพิจารณาเห็นอย่างนี้จริงจะชื่อว่าเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระชินสีไม่ใช่เห็นแล้วแล้วก็ผ่านไปเห็นคนเน่าเดินหน้านี้ไป <c oughs> แต่ว่าเห็นคนสวยใหม่เกิดมีความพอใจคนประเภทนี้ก็เรียกว่าคนอะไรต้องตอบได้ว่าคนบ้ารักอราบรรดาท่านมโยคาวจรทั้งหลายสำหรับการเวลาที่แนะนำกันมาในเวลนี้ก็หมดเวลาเช่แล้วฉะนั้นขอสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิแก้วจงยึดถือคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรไว้ตามที่กล่าวมา ผลที่จะพึงได้แก่ท่านก็คือเข้าถึงที่สุดของความทุกข์มีความสุขเวรมาตตาสำหรับวันนี้ก็ขอยุติวตเพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีมีความปรารถนาสมหวังตามที่ท่านตั้งใจคือพระนิพพานห้ได้สมความตั้งใจทุกท่านเถิดสวัสดี